กับพิธีนะครับในการพิธี ผมก็มา ผมก็คือนายสนิทคงเมืองเจ้าพิธีในการทำ พิธีการทุกพิธีการในการพิธีทางศาสนาของพุทธก็ดีนะ แต่เราถึงพิธีพราหมณ์นะครับควบคู่กันไป นะตั้งศาลพระภูมิชัยมงคลเทวา ก็ตามตำนานตามตำรานะครับที่นักปราชญ์ผู้มีความรู้ เข้าบันทึกกันไว้ว่านะครับนะศาสนา พุทธนี้ของเรานี้นะมาลั่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดูต่างๆนะครับนะศาสนาพราหมณ์ก็มาก่อนในพระพุทธเจ้าก็ยังนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อนครับนะก่อนที่ท่านจะ ออกบวชจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นะครับในวันนี้ข้าพเจ้าในสนิทของเมืองก็มาทำพิธีที่เกาะขอเข้าก็คือบ้านเมืองไม้ นะเบื้องต้นก็จะทำพิธีอะไรนี่ครับนะก็ไหว้ครูเพราะว่าเราเป็นผู้มีครูครูสอนตั้งแต่ตอนต้นครูว่าอาจารย์ที่เราก็ไหว้เคารพนับถือ นะเบื้องต้นที่อยู่ในเสียนกาวข้าพเจ้าก็มีกับพระพุทธเจ้านะครับนะแล้วพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณ และครูบาอาจารย์นะครับนะที่สอนสั่งข้าพเจ้าจนมีความรู้พอมีความรู้แล้วเราอยากเก็บไว้ในตัวเอานำเอามาใช้ นะครับนะนั่นก็มาช่วยเหลือเหมือนมนุษย์ด้วยกันนี่ครับนะครับก็พิธีก็ไหว้ครูเบื้องต้นแต่เดียวที่ผมไหว้ไปนะครับแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ นะพอไหว้ครูเสร็จชับนะครับนะนี่ที่ผ่านครูนี่ก็เรียกผ่านครูบูชาครูก็ตั้งดอกไม้5ดอกเทียน5เล่มมากพลู5คำนะครับนะถูก5ก้านนะบูชาเงินก็108บูชาพระฤาษีทั้ง108พระองค์นะครับและพอพราหมณ์สุโธเป็นที่สุด นะครับในขั้นน้ำมนต์ก็ดูเอาวันนี้ ว่าจะเป็นเลขอะไรเพื่อโชคลาภ ลอยบางทีโชควาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะถ้าโชควาสนามาก็เราซื้อตามที่เราเห็นก็จะขึ้นทันทีนะครับมาอยู่ที่บุญภาวาสนาส่ง นะครับถ้าบุญภาวาสนาส่งนะครับถวยเทพเทวาก็ส่งนะครับให้เราถวยเทพเทวาขอตาเจ้าตีก็จะส่งให้เรามีโชคมีลาภ ครับนะก็ดูเอาครับนะนะครับนะก็ไหว้ครูเสร็จแล้วนี่เพิ่งไหว้ครูเสร็จแต่เดียวนี้ เนี่ยครับนะ FC ที่ว่าติดตามไม่ว่าจะเป็นการท่ายบ่อนซี่ ที่เล็กๆนะงานเสริมก็ท่ายบ่อนซี่ แต่เราถึงกับพิธีลักของผมก็คือเป็นมกนายกวัดบางม่วงทำทุกพิธีการ ไม่ว่าจะเป็นพิธีการตั้งแต่งานมงคลขึ้นบ้านไม่นะครับทำภูมิบ้านภูมิเรือนภูมิเบาเศร้าทำควันเบาเศร้า ทำควันหนักก็ดีแต่เราถึงไม่ว่าจะเป็นทำพิธีทุกอย่างครับนะ แต่เราถึงการตั้งศาลพระภูมิชัยมงคลเทวา เลิกงามยามดีต่างๆนะครับนะทำได้ทุกพิธีการนะครับไม่ว่าจะเป็นวางศิลาฤกษ์ตั้งขึ้นเสาเอกก็ดีนะครับนะก็วันนี้วันที่14ตรงกับวัน เสาร์ขึ้น14ค่ำเดือน6ปีข้าน นะครับเวลาตั้งก็ของวันเสาร์นี้ตั้งแต่8ภาคเช้านี่8 โมงเช้า49 นาที จนถึงนะครับ 10 โมงเช้า 49 นะครับมีช่องช่วงที่เลิกมงคลครับนะขอ FC ติดตามนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ